ไอ้รถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมันจะต้องเชื่อมโยงกันเข้าไปในโครงข่ายเดียว และตั๋วโดยสารจะต้องเป็นใบเดียวตามที่คุณหาเสียงไว้ นี่คือระบบที่คุณหาเสียงไว้มันต้องเป็นอย่างนี้แต่นี่ ยังไม่มีหลักประกันใดๆว่า คุณจะเจรจาอย่างไง เจรจาแบบไหน เพียงแต่บอกว่าอาจใช้ระยะเวลาประมาณ6 เดือน ต้องบอกนะครับ ว่า ไอ้รถไฟฟ้าต่างๆเนี่ย มันจะต้องเชื่อมโยงกัน เข้าไปในโครงข่ายเดียว และตั๋วโดยสารจะต้องเป็นใบเดียวตามที่คุณหาเสียงไว้ คุณบอกว่า รถไฟฟ้าสายสีแดงตลิ่งชันรังสิตคุณลดได้20 บาทแต่ผมบอกว่าอย่าถึง3 เดือนนะสัปดาห์หน้านี่ลดได้เลยเพราะคุณก็สั่งไปท่านรัฐมนตรีครับท่านสั่งไปเลย สั่งไปเขาก็ลด รถไฟฟ้าสายสีม่วงท่านก็สั่งไป คลองไผ่บางซื่อนี่ ซึ่งมาเชื่อมรถไฟฟ้าใต้ดินที่สถานีเตาปูนเห็นไหมครับมันระบุไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นส่วนต่อขยายของระบบคมนาคมที่อยู่ใจกลางเมืองนั่นคืออำนวยความสะดวกให้คนที่อยู่นอกเมืองเข้ามาในใจกลางเมืองเพื่อประกอบอาชีพเพื่อมาทำงานได้ในราคา20 บาทตลอดสาย คำว่าตลอดสายไม่ใช่ว่านั่งสายสีแดงมาพอหมดสายสีแดงแล้วมาลงสายสีน้ำเงิน ต้องมาเสียอีกนะครับอย่างนั้นไม่ใช่ท่านต้องทำให้20 บาทนี่มันขึ้นสายสีแดงก็เสีย20 บาทมาสายสีน้ำเงินก็ไม่ต้องจ่ายเงินอีกไปสายสีเขียวก็ไม่ต้องจ่ายเงินอีกจะไปสมุทรปราการมาสายสีเหลืองก็ไม่ต้องจ่ายเงินอีกครับนี่เช่นมาจาก ลงที่บางซื่อจากบางซื่อมาขึ้นอยู่ที่รัชดาจากรัชดาเดินขึ้นมาต่อสายสีเหลืองมาลาดพร้าวเนี่ยมาบางกะปิก็20 บาท นี่คือสิ่งที่คุณหาเสียงไว้ แล้วคุณยังไม่มีความชัดเจนว่าจะดำเนินการให้มันได้ตามที่คุณต้องการ คุณต้องการจะบอกประชาชนอย่างนี้แต่คุณไม่ทำ ดังนั้นต้องบอก รัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ไม่ว่ารถเมล์ประธานโทษไม่ว่าจะเป็นรถไฟ สายใดก็ตามจากชานเมืองนี่เอาสมมุติจากมินบุรีสายสีชมพูนี่ล่ะ ต้องการ ที่จะเข้ามา ที่ สีลม ก็ลงสายสีชมพูที่มันตัดกับสายสีเขียว ที่ บางเขน ตัดกับรามอินทรา ก็เปลี่ยนรถ จากสายสีชมพูมาขึ้นสายสีเขียวนั่งจากสายสีเขียวจาก หน้าสถานีตำรวจบางเขนเนี่ยครับเข้าไปในเมือง จะไปลงลาดพร้าวก็ได้ จะไปลงหมอชิดก็ได้ จะไปลงอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิก็ได้หรือจะต่อไปจนถึงสยามเลยสยามต่อไปจนถึงสมุทรปราการก็ได้20 บาท นี่คือระบบที่คุณต้องเชื่อม และการเจรจากับเอกชนนั้น ไม่ยากครับ ไม่ยาก เอาทุกสายมารวมกัน หลักการนะครับคนพวกนี้มันรวยจนไม่รู้จะรวยเท่าไหร่แล้วไอ้สัมปทานรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว รวยไม่รู้จะรวยเท่าไหร่แล้ว ก็เอามากางดูสิครับว่า แต่ละสายเนี่ย เราตั้งไว้20 บาท ถือว่าเป็นระยะทาง 100% ถามว่าสายสีเขียว มีความยาวเท่าไหร่ สายสีเขียวอ่อนมี สายสีเขียวอ่อนมีความยาวอีกเท่าไหร่ที่เชื่อมออกไปแยกออกไป สายสีน้ำเงินมีความยาวเท่าไหร่เอาความยาวทุกสายมาคิดแล้วก็รวมกันเป็น 100% แล้วก็มาดูว่าใน20 บาท ใครยาวที่สุดคิดเป็น 40% ก็ได้ไปครับ8 บาท ใครเป็นแค่ 20% ก็ได้2 บาท ใน20 บาทนี่แบ่งกันให้เท่าเทียมกันหมดเลย ทุกสัมปทาน แล้วถ้ามองว่า รายได้น้อยแล้วจะขาดทุนเชื่อเถอะครับ ยิ่งมีการคิดราคาค่าโดยสารแค่20 บาทคนยิ่งจะแห่กันมาใช้ รถไฟฟ้า แห่กันมาครับ ใครจะไม่อยากใช้รถล่ะ แต่ละสถานีก็ต้องไป จัดทำที่จอดรถ Park and Ride เช่น สถานีโชคชัย 4ก็ไปทำที่จอดรถ Park and Ride ไว้สิครับคนจากโชคชัย 4เขาก็ขับรถส่วนตัวมาจอด ตรงใกล้ๆกับสถานีจอด ของสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั่นแหละ Park and Ride พอจอดรถเสร็จแล้วก็เดินขึ้นมาขึ้นรถ สายสีเหลืองสายสีเหลืองจะเข้าไปในเมืองก็ไปต่อ สายสีน้ำเงินที่รัชดาแล้วก็ไปขึ้นที่อโศกไปสายสีเขียวชีวิตมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ครับ20 บาท นี่ไงครับคือเรื่องที่พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ จึงอยากจะบอก ท่านรัฐมนตรีสุริยะนะครับ จะติดตามเรื่องนี้ อย่างใกล้ชิด จะไม่ปล่อยให้ท่าน ซื้อเวลา ไม่ปล่อยให้รัฐมนตรีสุริยะซื้อเวลาอีกแล้ว รถไฟฟ้าที่เป็นโครงการของรัฐไม่ว่าจะเป็นสายสีแดงสายสีม่วงลดเลยครับในเดือนนี้ให้มันเหลือ20 บาท จะแสดงถึงความจริงใจและ ภายในเดือนตุลาคมควรจะเจรจา กับ เจ้าของสัมปทาน ไม่ว่าจะเป็นสายสีเขียว BTS สายสีน้ำเงิน MRT สายสีชมพู สายสีเหลือง สาย สีเขียวอ่อน ทุกสายที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ตอนนี้ ปรับสัญญาสัมปทานใหม่มาใช้ระบบ เฉลี่ยรายได้ ใครมีกิโลเมตรที่ยาว รายสัมปทานไหนมีกิโลเมตรที่ยาว ได้มากกว่าเพื่อน รายไหนมีกิโลเมตรที่น้อยก็ได้น้อยตามสัดส่วนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แค่นี้ครับ หลักของการเจรจามีแค่นี้และทุกประเทศที่มีระบบรถไฟฟ้า ที่เขาแก้ให้เป็นตั๋วเดียวแต่มันมีหลายเจ้าเขาก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้น นี่มาบอกเขาทำอย่างนี้ทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นก็ต้องบอก ท่านทั้งหลายว่า ถึงเวลา ที่เราจะต้องเร่งรัดเรื่องนี้ ยิ่งรัฐบาลเป็นรัฐบาลที่มีต้นทุน ติดลบอย่างนี้เนี่ยเราต้องเร่งนะครับ ต้องเร่งเพราะ เดี๋ยวมันอยู่ไม่นานไง เราต้องเร่งให้รัฐบาลเศรษฐานี่จัดการแก้ปัญหาตามนโยบายนี้ให้ได้ เดี๋ยวมันจะไปก่อน <laughs> นี่ต้องบอกนี่ต้องเร่งเรื่องนี้จะไม่ทน ต้องบอกรัฐมนตรีสุริยะอย่างนี้ นี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองที่จะต้องบอกรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ถ้าท่านไม่ทำ นี่ผมสื่อสารกับท่านโดยตรงนะ ถ้ารัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ จึงรุ่งเรืองกิจ ออกเสียงยากเหมือนกันนะเหมือนที่เขาเอ่ยชื่อธนาธร